สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมอ้ายแบงค์ STORY นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถยี่ห้อหนึ่งครับผมซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยของคาวาซากินะครับ วันนี้ก็มาในช่วงบรรยากาศนี่ครับอย่างนี้เลย ฟ้าฝนไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่แต่เราก็มารีวิวเพื่อน้องๆทุกคนเพื่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรครับผมของคาวานะครับผม
Yeah, yeah. I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plot. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist.
เดี๋ยวไปดูกันครับกับเจ้าของรถนี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้แรง
แรงแรงพี่แรง
แรงยัง อันนี้ก็ชื่อว่าอะไรครับผม
อ่าชื่อปาล์มครับ
ชื่อน้องปาล์มนะครับ
ครับผม
ขับรุ่นอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ขับเอ่อคาวาซากิ ZX สองยี่ห้า R ครับ
คาวาซากิ ZX สองยี่ห้าใช่ไหมเอ้ย ZX ยี่ห้าใช่ไหม
ใช่ครับ ยี่ห้า R ครับ
อ๋อยี่ห้า R โอเค
ครับผม
อันนี้เป็นรุ่นปีใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นปีน่าจะปีล่าสุดอะครับ
ปีล่าสุดเลยใช่ไหมครับโอ้เพิ่งออกมาได้กี่อ่า
ออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ
วันศุกร์ที่แล้ว วันนี้วันอะไรไหม
วันนี้วันนี้วันอังคารแล้วก็ประมาณก็จะ
วัน อาทิตย์กว่าๆป่ะ
อาทิตย์จะอาทิตย์แล้วฮะ
อ๋อศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ
อ๋อจะอาทิตย์หนึ่งแล้วโอ้โหนี่ก็รถใหม่แกะกล่องเลยครับน้องๆมาดูอันนี้ก็น่าเล่นนะครับรุ่นอ่า ZX สอง สองห้า R ยี่ห้า R แล้วกันเขาเรียกว่ายี่ห้า R ใช่ไหมเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าเครื่องยนต์สองร้อยห้าสิบซีซีครับ
สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับผม
ครับผม
จากการใช้งานเป็นเป็นไงบ้างตัวนี้
สี่สูบ เอ่อต้องต้องบอกตรงๆว่าปกติผมจะขับหกห้าศูนย์แต่เนื่องว่าเริ่มเบื่อแล้วก็เลยอยากลองขับรถซีซีลง
ครับหกห้าศูนย์ อ๋อ
ความรู้สึกก็ถามว่ามันมันผมว่าเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเริ่มต้นที่จะเริ่มขี่บิ๊กไบค์ใหม่ๆครับ
อ๋อ
ด้วยน้ำหนักที่ว่ามันเบาด้วย
สำหรับ biker ตัวน้อยๆ
ใช่ครับ <laughs> ด้วยความที่มันเบาด้วยครับมันเบาด้วยแล้วผมคิดว่าอ่าผมขับไปเนี่ยถามว่ามันรู้สึกไงมันรู้สึกตอบโจทย์เพราะว่าผมเน้นใช้งานพอดีครับไม่ค่อยจะเน้นขี่ไวเท่าไหร่
<laughs> อืม ครับแล้วก็มีโหมดอะไรเป็นพิเศษไหมครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันมีโหมดอะไรไหมตัวนี้
อ่าอ่าที่ผมจำได้หลังครับก็จะมี F F นี่คือ F F นี่คือ full full นี่คืออ่าม้ามาเต็มครับ
F F คือ F ตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
F ก็คือแปลว่าอะไรนะ full
F คือ full ฮะ full นี่คือม้ามาเต็ม
full อ๋อพลัง
แต่แต่ถ้าอันนี้ถ้า
ม้ามาเต็ม
L ก็คือ L จะเป็น low ครับลดม้าลง
อ๋อ ก็คือ full กับ low ประมาณนั้นเป็นตัวย่อ
ใช่ครับ
L ก็คือ
แต่เราจะปรับเป็น full ไว้
อ๋อ อ่า
traction นี่ผมจำหนึ่งหนึ่งกับสองไม่ได้แต่รู้ว่าอ่าอันที่สามเนี่ยไว้ขี่ตอนหน้าฝนมันจะปลอดภัยมากครับเพราะว่าเหมือนมันจะช่วยเรื่องให้ให้ให้ล้อหนืดขึ้นครับ มันจะได้แบบไม่สะบัดเหมือนฟรีล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็อ่าแต่อันนี้เราปิดได้ครับ แล้วแต่คนจะเล่นอันนี้ตั้งไว้หนึ่งอันนี้จะเป็น
อืม
Quick Shifter ครับ ตัวนี้จะมี
Quick Shifter
Quick Shifter ทั้ง up และ down ครับทั้ง
อ๋อ
up และ down
รุ่นใหม่ก็จะมี Quick Quick Shifter หมดแล้วนะ
ใช่ครับจะมี up และ down เลย ก็ถ้าเราไม่ใช้เราก็กดปิดได้ครับ
อืม
นี่คือเราแค่แค่กำคลัตช์ปกติละ
อ่า
แต่ผมแต่ว่า Quick Shifter นี่ ถ้าใช้จริงผมจะชอบใช้ช่วงเกียร์เกียร์สี่ถึงหกถ้าหนึ่งสองสามผมจะใช้กำคลัตช์ธรรมดา
อ่า
เพราะว่าผมเป็นผู้โรคที่ระแวงไง
อ่า
กลัวจะเกิดปัญหาใช่ครับ
โอเคครับน้องๆ มีทั้งอ่าอ่าอะไรนะ X
Quick Shifter up และ
Quick Shifter Up และ
down
Down แล้วก็มี เอ บี เอส แน่นอนรถใหม่ๆ แล้วก็มี
ครับ เอ บีเอส
อ่า traction control
สามระดับครับ
สามระดับเลยนะครับผมรุ่นใหม่ๆ ก็ปลอดภัยแน่นอนครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็น่าเล่นสำหรับรุ่นน้องๆมากก็
สำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นจะขับบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็คือเป็น biker ตัวน้อยๆนี่
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นมีโหมดอะไรไหมก็มีประมาณนี้ไหม
อ่ามีประมาณนี้ครับผมมีประมาณนี้
อ๋อโหมดก็มีแบบประมาณนี้เพื่อ save save ตัวผู้ขับขี่อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ ก็เนี่ยได้เวลาเข้าสู่แล้ว ตอนนี้ก็ขับไป ไม่กี่ไม่ถึงอาทิตย์เองขับไปหนึ่งพันเก้าสิบสาม
โอ้โห ไปไหนบ้างเนี่ย ไม่ไม่หลับไม่นอนเลยใช่ไหมขับอย่างเดียว
หนองจอกไปร่มเกล้าร่มเกล้าไปพัฒนาการแล้วก็วนกลับมาหนองจอกอีกทีหนึ่ง <laughs> ทุกวัน
<laughs> นี่ <coughs> อาทิตย์เดียวพันโล
ใช่ครับ นี่ยังไม่ได้เข้าสู่เลยต้องเข้าน่าจะเข้าอาทิตย์นี้แหละ
อ๋อโอเคครับผมสำหรับการใช้งานก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับน้องๆที่อยากจะเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่า
อ่าสองร้อยเจ็ดสิบแปดถามว่าถ้านั่งถ้านั่งโอเค เพราะว่ามันอาจเข้าส่วนมากแต่ถ้าเกิดเป็นคนตัวเล็กหน่อยก็น่าจะได้ feel อารมณ์ขับสปอร์ตมากกว่าครับอย่างผมตัวสูงจะเหมาะกับพวก naked อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
ได้ครับ ถือว่าสวยครับตัวนี้ มีแนวโน้มว่าจะแต่งเพิ่มไหมครับ อันนี้
ก็น่าจะต่อไปก็น่าจะทำท่อครับ
ทำท่อใช่ไหมครับ
แต่ว่าท่อท่อเดิมท่อเดิมที่ให้มาก็ลั่นอยู่ลั่นอยู่ครับลั่นอยู่ครับ
ลั่นอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวขอฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าท่อเดิมนะ อันนี้คือท่อเดิมๆนะครับน้องๆอ๋อ
นี่คือท่อ
ขอขอเพิดหน่อยครับ อุ๊บ อ่า อ๋อ นี่คือเสียงท่อเดิมนะครับน้องๆ
ใช่ครับนี่คือเสียงท่อเดิมแต่ตัดไม่ได้
เออ
เดี๋ยวโดนด่า <laughs> อ่า
เออ <laughs> ผมว่ามันมันเป็นรถที่น่าเล่นมากเลยนะ เพราะว่า คือตอนแรกที่พี่เห็นอ่ะพี่มาตอนแรกนึกว่าเอ้ยประมาณหกห้าศูนย์อะไรเงี้ย ซึ่ง fairing มันดูใหญ่ๆนะ ต้อง
มันจะมีมันจะมีอีกตัวหนึ่งสองห้าศูนย์ก็น่าจะคล้ายกัน แต่ว่าสองห้าศูนย์นั้นจะเป็นจะเป็นสองสูบ
อ่า อ่า
เป็นนินจานินจาสองห้าศูนย์สองสูบจะเป็นเขียวโล้นๆเลยไม่มีติ๊กเกอร์อย่างนี้เลย
อ่า อ๋อถ้าเป็นพวกพวกเอ่อ ZX นี้มันจะเป็นสี่สูบเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นน้องเล็กสุดในตระกูล
อ๋อ
ZX
ถ้าเป็นถ้าขึ้นอ่ะเป็นรุ่นเล็กสุดในตระกูล ZX
ใช่ครับ
และ ZX สี่ร้อย
Z สี่ร้อยนี่เห็นมีข่าวว่ากำลังจะมาเป็นตัวสี่สูบน่าจะอยู่ในตระกูลเดียวกันก็น่าจะเป็นถ้าเกิดมาจริงก็จะมี
อ๋อ
ZX ยี่สิบห้า ZX สี่ร้อยสี่สูบ ZX หกแล้วก็ ZX สิบแต่สี่ร้อยผมไม่รู้จะมาจริงเปล่าผมกำลังรอดูอยู่
อืม อ๋อโอเคครับผม
แต่น่าจะอยู่ที่คันนี้ก่อนแหละ
ครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องปามากนะครับผมที่ให้อ่าพี่มารีวิวรถวันนี้
นะครับ ครับผม
ก็ขอขอบคุณสถานที่ร้านพี่ออฟนะครับ <laughs> ชื่อชื่ออะไรนะ for
ร้าน for you shop ครับ
for you อ่า for you shop
ฝากฝากร้านไว้ด้วยนะครับ
อ่าฝากร้านนะครับ
ร้านนี้ของเด็ดจริงครับ
ครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็มาอยู่แถวนี้ไม่ไปไหน
อยู่ที่นี่ตลอดครับเลิกงานก็มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
แล้วแต่ช่วงเวลา
สิงสถิตอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ กินทางเรา
<laughs> โอเคครับผมน้องๆวันนี้พี่ก็มารีวิวอ่า Z ยี่สิบห้า R ให้ดูนะครับผมเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่เลยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเป็นตัวปีใหม่ล่าสุดนะครับผมถ้าสนใจนะครับผมก็ไปลอง test ดูได้ที่ศูนย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่ารูปทรงมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมสำหรับมือใหม่ อ่าสำหรับบิ๊กไบค์ตัวน้อยๆ <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ